นี่ครับขุดก่อนทุกคนเฮ้ยจจจจผมว่าผมเดินไปเฮ้ยโอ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 ้ยตกใจจริงไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมาเล่น มายคราฟ นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับมาครั้งนี้คือผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดเล่นแบบชิลๆแล้วกันผมว่าผมจะไม่เล่นรีบแล้วเพราะว่าเล่นชิลเกินรู้สึกว่ามันไม่ใช่เล่นรีบแล้วมันรู้สึกว่ามันมันเจออะไรแบบแปลกเยอะนะผมผมก็จะเล่นแบบขอแบบชิลๆเลยช่วงเนี้ยครับผมมาฮะมาฮะครับเดี๋ยวผมจะตัดไม้ก่อนแล้วกันแต่ step การตัดไม้ของผมมันก็ตัดไม้แล้วตัดไม้อีกอ่ะผมอยากหาวิธีการตัดไม้แบบอื่นบ้างมีวิธีแบบเดินเล่นก่อนแล้วกันนะครับสักครู่หาที่อยู่อันนี้คือผมจะเล่นแบบเร็วๆเลยนะไม่สนแล้วว่าอะไรเป็นอะไรจะเล่นเร็วๆแล้วโอเคครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมทุกคนเอาสักพันไลค์ไปถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนโอ้โอ้โอ้ปืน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 ซอมบี้ถือปืนครับซอมบี้ถือปืนเอาเฮ้ยผีผีผีทุกคนผีตามเมื่อกี้ผมไปทำเมื่อกี้ผมเจอผีทุกคนครับวิ่งก่อนเอาหายไปแล้วโอเคครับมันไม่น่าจะเดินมาถึงตรงนี้ครับผมทำไม้ก่อนแล้วกันนี่ครับตัดไม้เลยเฮ้ยผมเฮ้ยผมไม่เคยสร้างบ้านต้นไม้เฮ้ยโอ้โหเสียงไอ้บิวเอาอีกแล้วเละเทะเอ้ยเละเทะไปหมดแล้วทุกคนผมตัดไม้ก่อนผมอยู่ตรงนี้ผมยังปลอดภัยเฮ้ยอะไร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 ทุกคนเฮ้ยใจเย็นดิผมจะได้เสียงบิวครับโอ้ยตัดไม้ไม่ได้ทุกคนโอ้ยทำไมมันน่างุดหงิดจังวะงุดหงิดงุดหงิดคนตัดไม้ก่อนโอเคได้แล้วได้แล้วเฮ้ยโอเคครับเมื่อกี้บิวใจเย็นนะทุกคนผมต้องรีบขุดผมจะเล่นแบบชิวๆแล้วตอนเนี้ยโอ้ยโอ้ยยาพิษอะไรเนี่ยทุกคนโอ้ยยาพิษยาพิษยาพิษโอ้ยผมหาอาหารก่อนแล้วกันโอ้ยไม่ไม่อยากตายอ่ะอยากเล่นแบบยาวๆอ่ะไม่อยากตายโอ้ยผีเดินตามครับทุกคนมีผีครับทุกคนผีหายไปแล้วครับแป๊บนึงนะทุกคนเหมือนผมลืมปรับปุ่มแบบอืมสักครู่ขอตั้งค่าปุ่มแป๊บโอเคน่าจะได้ เอ็ก อาร์ เอฟ วี โอเคครับมาทำโต๊ะครับทำที่ขุดหินก่อนเลยกันนะครับโอเคเราได้ที่ขุดไม้ใช้ไปขุดหินนะครับผมเราก็จะเฮ้ยผมอยากสร้างต้นไม้สร้างบ้านต้นไม้อะอยากจะสร้างบ้านจริงๆเนี่ยคราวนี้ผมขอเล่นแบบสร้างบ้านต้นไม้แล้วกันโจทย์ปัญหาไม่ใช่โจทย์ปัญหาโจทย์ของเราก็คือสร้างบ้านจะมาโจทย์ปัญหาอะไรมันไม่ได้คิดคณิตหน่อยคณิตคิดเร็วก็มานะครับทุกคนเราขุดหินก่อนทุกคนเมื่อกี้ผมเจอผีไอ้ผีดำอ่ะผีตัวดำนะทุกคนโอ้ยหาไม่มีว่ะเอาหามาหน่อยดีไม่มีวัวสักตัวเกิดเลยครับตอนนี้ทุกคนครับผมร้อนมากเลยอากาศที่บ้านเนี่ยร้อนมากเลยขอระบายหน่อยกันตอนไอคลิปผมเปิดพัดลมไม่ได้ครับลมเข้าไมค์นะผมผมก็เลยต้องปิดพัดลมโอ้ยใครมันทุบอะไรวะแม่งเออทุกคนจะตายวะไม่มีอาหารเอาเช้าอีกที่มันมืดแล้วมันก็เช้านะครับเฮ้ยไก่แกะสักตัวไม่มีเลยเหรอวะฮัลโหล เฮ้ยแกะแกะแกะทุกคนแกะแกะฆ่านี่นี่นี่เชือดฆ่าสักทีหนึ่งครับโอ้โอ้โอ้จะตายไม่ไม่ซอมบี้มาอีกโอ้ยใครมันตีวะเลือดเหลือสองหัวใจเลยเนี่ยทุกคนเข้าตรงนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมตกใจนึกว่าผีคือว่าผมแบบเห็น monster ตัวใหม่เหมือนค้างคาวครับทุกคนโอ้มีอาหารก็ยังบุญนะครับโอ้ยผมตกใจผีโอ้ยผีผีนี่ไงผีผีถ้ำทุกคนสร้างบ้านต้นไม้ก่อนโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยจุงชิงโชสร้างจ้า สปริงเจเอาหาแล้วนี่มันกลัวไปดิอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนเม่นเหรอมันตีแล้วปะมันเจ็บไหมเม่นโอ้ยต้นไม้ซุดอะไรมันซุดไว้เนี่ยผมขอตัดไม้ก่อนอยากสร้างบ้านต้นไม้โอ้ยอย่าตีทีอะไรตีเนี่ยไอ้ทุกคนผมอยากสร้างบ้านต้นไม้ว่ะนับวันพันปีผมไม่เคยโอ้ยมืดอีกนับวันพันปีผมไม่เคยสร้างบ้านต้นไม้เลยเอาเช้าเอามืดไม่สนแล้วนี่ครับบ้านต้นไม้ของพวกเราเย่ โอ้ยมืดเช้ามืดเช้าอยู่ได้เฮ้ยทุกคนตรงนี้น่าจะพออยู่ได้นะอ๋อวัวเห็ดมาไงเนี่ยนี่ฆ่าซะเลยวัวมาอีกแล้ว ไม่เอาแล้ววัวเดี๋ยวผมทำบ้านต้นไม้ก่อนโอ้ยเสียงวัวมันน่ารำคาญเว้ยมันเยอะก็ดีแต่มันน่ารำคาญเกินไอ้วัวเห็ดเนี่ยนี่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 แต่ละอย่างแต่ละตัวอุดเลยนี่อะไรอีกเนี่ยผีคืออะไรเนี่ยนายจะทำอะไรเนี่ยโอ้ยมันตายไม่สั่งบ้านก็ได้ว่าบ้านใต้ดินนะอะไรอะไรตามมาทำไมนี่นี่นี่ครับผมทุกคนอุดใส่หน้าไปทีหนึ่งแล้วตรงนั้นทำไมตรงนั้นมีไฟวะลาวาเหรออะไรอ่ะนั่นคืออะไรวะตรงนี้มีไฟอะไรเนี่ยหลอนนะทุกคนมาครับเป็นผีครับทุกคนเฮ้ยผีตามผีตามผีบังลาวาผมจะตายแล้วเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวสองหัวใจของเยอะเดี๋ยวของตายเดี๋ยวของตกวางลาวาทำไมวะใจเย็นดีโอ้ยชึบอุ้ยผมจะตายโอ้ยโอ้ยแม่งไม่เล่นก็ได้วะคนโอ้ยทำอะไรต่อดีอ่ะโอ้เช้าอีกเจริญพรญาติโยมเจริญพรญาติโยมโอ้ยตรงนี้คืออะไรเออผมผมว่าผมเดินไปเฮ้ยโอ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 ้ยตกใจจริงไอ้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 อุ้ยอุ้ย อ้าวอ้าวอุ้ยผมตกใจจริงตัวอะไรวะอุ้ยทุกคนผมได้คอนเทนต์ใหม่แล้วข้างหน้าเนี่ยถ้าผมเอาไปแกล้งใครนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเอาไอตัวเมื่อกี้ไปแกล้งคนอื่นนะเฮ้ยอะไรอ่ะผีเดินตามครับทุกคนทุกคนตัวนี้โคตรน่ากลัวตัวนี้เฉยไปแล้วตัวนี้น่ากลัวกว่าไอตัวเมื่อกี้ครับเนี่ยเนี่ยเสียงดูครับอีทุกคนเสียงมันว้าย ยู มันเดินตามมาแล้วยู ยู ผมจะเดินเปิดโลกเลยนะทุกคนอะไรโอ้ยอย่าตีสิเอาไปไหนวะเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมตกใจกามแทบหลุดอย่าตีสิตัดไม้ก่อนนะครับขอทำเรือก่อนแล้วกันโอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยทุกคนเฮ้ยผมจะตายมาดีให้ฆ่าเลยมันก็ไม่รอดแล้วเออนั่นแหละฆ่าไปเลยโอ้ยทุกคนกามแคบกามแทบหลุดครับทุกคนอ้าปากโหวโหวโหวไปเลยนะครับเมื่อกี้มีมอสด้วยตะไคร่น้ำเหรอตะไคร่มีมอสด้วยครับตรงนี้เป็นถ้ำตรงนี้สวยว่ะว่าอะไรตีเนี่ยอะไรเนี่ยทุกคนขึ้นก่อนเฮ้ยขึ้นขึ้นโอ้ยอย่าอุดสิไอ้ผีบ้ารู้นะผีไม่เป็นคนทำนะครับผีเฮี้ยนแถวนี้มันเฮี้ยนไม่ง้อหรอกแบ่ขึ้นเองได้นี่เย่คนผมจะเดินเปิดโลกกันนะไม่ไม่อย่ามาขัดขวางรู้นะนี่เห็นหมดอย่าใจะเย็นนี่ครับนี่ครับคือต้องการอะไรนะฮะเราจะเดินไปคือผมจะเดินเล่นนะครับทุกคนมีบล็อกดินมาขัดขวางเอ้ยทุกคนเกาะหนูน่าอยู่ว่ะผมจะว่ายน้ำไปมีฉลามด้วยแย่แล้วทุกคนโอ้ยใครยิงวะทุกคนฉลามโอ้โหมาทำไมไม่ได้เหมือนมาฆ่าตัวตายเลยทุกคนหูวานฉลามโอ้ยผีผีผีตีไปทีนึงดิเออเออมามาเออต้องหันหน้าทางนี้ครับมันจะเร็วขึ้นเราก็ฉลามเหมือนกันนี่นี่ขึ้นมาแล้วเออแตกไปดีเทุกคนเกาะเมื่อกี้ไม่สวยผมอยากไปเกาะเมื่อกี้ทุกคนผมหาทางก่อนเมื่อกี้ไปทางไหนวะโอ้ยเออถึงแล้วมันก็ไม่สวยเท่าไหร่เนี่ยนี่เกาะนี้โอ้ยถึงแล้วเออเออเออปล่อยเลยโอเคครับลอยเรื่อยลอยเรื่อยลอยเรื่อยคนเออเอออย่าดึงดิวะงดเหงียดนี่ อะไรยิงทุกคนผมเริ่มเจ็บคอแล้วครับโอ้ยฉลามไม่ใช่ฉลามดิวานพยูนก็ไม่ใช่วานสิอะไรอะไรอ่ะโอ้ยน้ำอุ้ยทุกคนทุกคนเรามีบังเกอร์น้ำครับโอ้ทุกคนบ้านบ้านบ้านต้นไม้ที่อยู่ในน้ำทุกคนทุกคนน่าตื่นเต้นจริงๆทุกคนครับทำทำคลิปแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงในในต้นไม้น้ำอ่ะนี่คอนเทนต์ใหม่กระทันหันตัดไม้ไปที่หนึ่งนี่ครับทุกคนเอ๊ะเสียงอะไรข้างนอกฝนตกเหรอเออทุกคนผมอยู่ตรงนี้แหละเออแบบห้ามทำ challenge ห้ามออกจากที่เนี่ยเออโอ้โหเลือดหรูไซแมนแตนนี่ครับขุดก่อนทุกคนเฮ้ยจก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 ยอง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 คนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะเมื่อกี้พื้นหายกระทันหันครับเฮ้ยขอแบบขอเมื่อกี้ใหม่ขอเมื่อกี้ใหม่กำลังเท่โอ้ยทุกคนผมชอบอ่ะไม่เอาแล้วเออไหนอ่ะไอพื้นที่เมื่อกี้ไหนอ่ะเออเออเอาใหม่ไม่รอดไม่รอดโอ้ยทุกคนมันแล้วเริ่มมันแล้วเออเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบเฮ้ยทุกคนมันว่ะเมื่อกี้ผมวางบล็อกอะเท่นะเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะที่เมื่อกี้ทุกคนผมเริ่มถูกใจแล้วครับผมจะเดินชิวแล้วโอ้ฝนตกด้วยตรงนั้นมีปูเอ้ยทุกคนนี่เดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบนี่นี่ทุกคนผมได้คอนเทนต์ใหม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่อะไรอะไรอุดเหรอไม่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 มีทางไม่มีทางอะไรอะไรอะไรทุกคนไปตรงนู้นแล้วกันถ้าผมว่าไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวไปก็โดนดึงโอ้ยผีอะไรอ่าตีตีอ่ะตีตี ผีต้นไม้ครับทุกคนเออตายไม่วางบล็อกไม่ทันมันไกลเกินไม่เอาแล้วทุกคนบ้าบอแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงหายตรงนี้มีช้างด้วยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้นะครับนี่ผมได้คลิปใหม่แล้วครับทุกคนนี่นี่ตัวนี้มันหลอนเลยนี่ทุกคนดูนะมันจะพุ่งมาแบบนี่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 เอ้าโอ้ยโอ้ยนี่นี่เอาไปแกล้งคนอื่นเลยนี่คอนเทนต์ใหม่ครับทุกคนรอเตรียมดูโอ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้ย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 ตายโอเคครับปล่อยแล้วปล่อยแล้วทุกคนครับคลิปนี้จบเลยไหมทุกคนไหนๆผมก็เดินเล่นแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะบ้านก็ไม่ได้สร้างโอ้เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนู้นอะไรอ่ะอ๋อไอเกาะเมื่อกี้เหรออ๋อเกาะเมื่อกี้นะครับทุกคนแล้วผีมันหายไปไหนแล้วโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็โอ้ยผีมาผีมาอะไรอะไรอะไรตีมหนึ่งทีโอเคครับทุกคนแอปเปิลทองโอ้เพิ่งมาให้ตอนจะปิดคลิปเนี่ยขอบคุณมาก thank you teacher โอเคครับทุกคนอะไรอีกเนี่ยโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอะไรผีอ่าไปไปโอเคครับบ๊ายบายกดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะกดติดตามไปถึง ห้าหมื่น ด้วยนะครับบ๊ายบายโอ้ยโอ้ยอะไรแกะแกะเป็นแกะทุกคนครับกดติดตามไปถึง ห้าหมื่น sub ด้วยนะผมถ้า ห้าหมื่น เมื่อไหร่แปลว่าถ้า ห้าหมื่น เลยคลิปนี้ลงแปลว่าคลิปดองนะผมโอเคบ๊ายบายโอ้ยแกะอะไรเนี่ย